มาขอมีดอันนึงมาม่าจะแกะ
ปิดวางนี่ลูกวางนี่
สละอินโดวันนี้ได้สละอินโดมาโชคดีมากเลย ปกติจะไม่เห็นที่ร้านแต่วันนี้ไปได้มา 2กล่องเอามาหมดเลย
วางเป็นระเบียบวางเป็นระเบียบวางเป็นระเบียบ
เอามา ทั้ง2กล่องเลย
เนี่ยไหนแม่
ค่ะมีดเล็กๆค่ะป๊าป๊าค่ะปลายแหลมนี่ จริงๆเขาไม่มีกลิ่นนะแต่ว่าตอน รสชาติเขาจะอร่อยมาก
อ่ะเด็ก
อุ๊ยขอบคุณครับ โอ้ ไม่เน่าด้วย ดีที่สุด กวินลองไหม สละอินโด ที่วันนี้เข้าไปท็อปแล้ว นึกอยากกินสละแต่ว่าไม่เอา มาเพราะว่าป๊าป๊าไม่ให้เอาคน ลองไหมอ่ะอร่อยอ่ะ เดี๋ยว เรามาลองแกะกันอีกลูก ว่าจะดีหรือเปล่า ปลื้มปริ่มนะเนี่ย70 บาทแบบคุ้มมาก ใครขโมยกระดาษ
ใครเอากระดาษจ้ะ
บินนี่แหละครับเป็นคนที่ขโมยกระดาษมาเยอะที่สุดในโลก เฮ้ยมันดีมากเลยอ่ะมันอ่ะขออีกลูกหนึ่งพิสูจน์ เฮ้ยอันนี้เบาอ่ะ เดี๋ยวนะ แลดูจะ เลิศที่สุดอ่ะ พระเจ้า แต่เขามีทางร้านเขามีอยู่2กล่อง โอ้ อ่ะกินลูกนี้ให้หมดเลย ชอบมากเลย จริงๆเราเป็นคน ยโสเราควรจะ กินหมกแงวนะแต่หมกแงวไม่มี
เอา
แม่ปล่อยห้องอยู่
หมดแล้วครับ
วี เอากระดาษ
เขาจะแบบกรอบกรุบ เปรี้ยวหวาน ไม่อนุญาตให้ขโมยกระดาษครับ
พ่อไม่
โอลิวัน
ใช่
วินลองไหม วินลองไหมสละอินโด
ไม่เอา
อันเล็กๆเนี่ยเขาจะกรอบ ใช่ไหมใช่หรือไม่ มา
พ่อ
พอมีเด็กตามขึ้นไปนะครับ
ไหว
เลิศ
เหลือ
แล้ว มันปลื้มตรงที่ว่า
ลุง
เขาไม่เน่าเลยอ่ะ
ก็ยังไม่รู้
อย่างนี้เลยชอบ
พ่อ
มารวยไม่ทำให้ผิดหวังเลยอ่ะ มันเป็นอะไรที่คุ้มที่สุดในจักรวาลแล้วอะ
วันนี้
สวยทุกลูกอ่ะแบบ แม่ละปลื้มมาก ใจมันปริ่มที่สุด ดีงามมาก โอ้อันนี้จะกรอบมากนะหนึ่งสองโอ้โตโต the best
เนสตา
ปึ้ม
เนสตา
กวินจะเอาโทรศัพท์ป๊าป๊าดูรถใช่ไหมครับ อร่อย มันดีอ่ะ มันน่าจะไปคั่วด้วยเนาะ เม็ดสีสวยด้วย เอาไปเล่นหมากเก็บ อร่อยอ่ะ อร่อยมากเลย จะหมดกี่ลูกแล้วเมื่อกี้ที่แกะไปอ่ะ ครบห้าละ เล่นมาเก็บได้